สวัสดีครับ เกษตรกรผู้ปลูกข้าวหลายรายต้องประสบปัญหาเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลระบาดทำลายในแปลงนาข้าวนะครับทำให้ผลผลิตได้รับความเสียหาย เกษตรกรต้องขาดทุนจำนวนมาก ตามทันเกษตรกับผมต้นกล้าชัยอนันต์วันนี้นะครับมีเทคนิคง่ายๆของคุณลุงชัยพรพรหมพันธ์เกษตรกรที่อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีครับซึ่งเขาก็มีเทคนิคในการทำนาแบบน้ำแห้งร่วมกับการนำหลักธรรมชาติมาช่วยป้องกันเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลในนาข้าวนะครับวิธีนี้เหมาะสำหรับพื้นที่ที่แห้งแล้งและมีปัญหาฝนทิ้งช่วงครับ คุณลุงจะเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมดินจะไม่เผาฟางข้าวแต่จะไถกลบตอซังข้าวเพื่อให้เกิดการย่อยสลายเป็นปุ๋ยบำรุงดินวิธีนี้ต้องปรับสภาพท้องนาให้เรียบเสมอกันหลังจากนั้นหว่านข้าวในอัตราเมล็ดพันธุ์ข้าวไร่ละ 25 กิโลกรัมขณะที่เกษตรกรส่วนใหญ่จะหว่านกันไร่ละ 30-40 กิโลกรัมนะครับ ส่วนวิธีการให้น้ำจะแตกต่างจากวิธีการทำนาดำและนาหว่านทั่วไปเกษตรกรจะสังเกตสภาพดินในแปลงนาและลักษณะของต้นข้าวก่อนหากดินเริ่มแห้งและใบข้าวเริ่มเหี่ยวก็จะสูบน้ำเข้าแปลงนาเพียงครึ่งหนึ่งของพื้นที่นาทั้งหมดปล่อยให้น้ำไหลซึมไปจนทั่วแปลงนาเองวิธีนี้จะทำให้พื้นนามีความชื้นเพียงพอต่อการเจริญเติบโตของต้นข้าวแต่ข้อสำคัญควรจะเว้นไม่ทำเช่นนี้ในช่วงข้าวตั้งท้องและต้องไม่ปล่อยให้ใบข้าวเหี่ยว การทำนาด้วยวิธีนี้ต้นข้าวจะมีการปรับตัวหยั่งรากลงไปลึกกว่าการปลูกด้วยวิธีอื่นๆนะครับและแตกกอได้ดีต้นไม่ล้มง่ายเมื่อต้นข้าวเจริญเติบโตขึ้นต้นจะห่างอากาศถ่ายเทสะดวกซึ่งเป็นสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการอาศัยของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลครับ
ก็ไอ้เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเนี่ยมันจะอยู่ต่อเมื่อมีน้ำแช่ขังเท่านั้น ถ้าเกิดน้ำแห้งๆเนี่ยมันมาอยู่วันสองวันมันก็ไป เพราะว่ามันอยู่มันไม่มีน้ำกินมันก็อยู่ไม่ได้ มันก็ไป แล้วบวกกับของเราเนี่ยใช้สมุนไพรควบคุมแมลง ปรากฏว่าตัวห้ามตัวเวียนมันมีเยอะ มันก็เลยกินเพลี้ย เพลี้ยมันก็ทนความรำคาญไม่ได้ เพราะว่าไอ้ตัวห้ามตัวเวียนมันเยอะ โอ้โห ไปอยู่ที่ไหนก็มีแต่ไอ้ด้วงดินน่ะ มันก็เลยไปอยู่ที่อื่นดีกว่า
คุณลุงยังแนะนำอีกด้วยนะครับว่าการทำนาแบบน้ำแห้งนี้จะต้องทำร่วมกับการใช้สารสมุนไพรขับไล่แมลงทดแทนการใช้สารเคมีนะครับจะช่วยให้แมลงศัตรูธรรมชาติอย่างเช่นแมงมุมด้วงเต่าแล้วก็ด้วงดินในแปลงนานั้นเพิ่มขึ้นเพื่อช่วยต้านทานการระบาดของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลลงได้นะครับวิธีนี้ช่วยลดต้นทุนการผลิตแต่ว่าได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับช่วงนี้กลับไปที่คุณศรีสุภากันต่อผมต้นกล้าชัยอนันต์ลาไปก่อนสวัสดีครับ